มือเหี่ยวมือแก่แก้ด้วยวิธีนี้นะครับ หลายคนบอกว่าเนี่ยหน้าแก่ก็พอจะมองออกก็คือมีริ้วรอย มีหน้าหมองคล้ำเนาะมีแก้มตอบขมับตอบ อันนี้คือลักษณะของหน้าแก่ แต่เวลาที่มือแก่เนี่ยครับมันจะมีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกันภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า O hand O L D วรรค H A N D O hand นะครับจะมีอันแรกก็คือ 1 ก็คือเป็นจุดๆเขาเรียกเป็น Age Spot AGE นะครับ Age แล้วก็วรรคด้วย Spot SPOT เห็นไหมครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหลังมือเรามีจุดเป็นเม็ดสีผิวเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ดูแก่กว่าวัยทันทีก็อีกอย่างนึงคือหลังมือเนี่ยดูเหี่ยว ดูย่น ดูไม่เต่งตึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของมือแก่เช่นกันนะครับหลายคนบอกว่าจะแก้ยังไงดีนะครับมือแก่เนี่ยจะเกิดขึ้นได้เร็วมากเลยในยุคนี้ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่เราต้องล้างมือกันบ่อยๆนะครับใช้เจลแอลกอฮอล์หรือล้างด้วยน้ำก็ตามมาเลยทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราแก่ขึ้นเร็วได้ที่หลังมือนะครับข้อที่1นะครับที่เราจะสามารถช่วยได้คือเราต้องกันแดดซะหน่อยหนึ่งครับกันแดดเนี่ยผมแนะนำว่าที่หน้าอาจจะใช้ SPF 50 แต่ที่หลังมือเนี่ยใช้ SPF 30 นะครับแล้วแนะนำนะครับให้เป็น broad spectrum sunscreen นะครับก็คือให้เป็นกันแดดที่มีเขาเรียกว่ากันได้ทั้ง UVA และ UVB เพราะ UVA เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเรากันได้จะลดโอกาสการเกิดริ้วรอยที่หลังมือ ถ้า UVB เนี่ยจะป้องกันการเกิดกระสีดำๆหรือสีน้ำตาลที่เราเห็นในคนแก่เนี่ยบางคนลามไปที่แขนเต็มไปหมดเลยนะครับที่เกิดจากแสงแดดทั้ง UVA และ UVB เนี่ยแนะนำว่าให้เลือกนะเขียนไว้ SPF 30 เป็นอย่างน้อย แล้วเป็น broad spectrum คือกันทั้ง UVA และ UVB แล้วที่สำคัญนะครับก่อนออกจากบ้านทา ถึงเวลาเที่ยงทาก่อนเลิกงานให้ทาหลังล้างมือทุกครั้งให้ทานะครับเพราะว่าทุกครั้งอย่าลืมนะครับพอเราล้างมือเสร็จปุ๊บกันแดดมันจะหายไปดังนั้นกันแดดหลอดเล็กๆสำหรับทามือให้พกติดตัวไว้ อันที่ 2 คือทา hand cream hand cream เนี่ยบางคนบอกไม่อยากทามือเพราะมันทำงานลำบากจับคอมพิวเตอร์เป็นรอยผมแนะนำว่าผมเองก็เป็นคนที่ต้องจับคอมพิวเตอร์จับมือถือแบบนี้เลยไม่ได้ทา hand cream ด้านหน้าบ่อยๆเหมือนกันแต่จะทา hand cream ด้านหลังมือบ่อยๆนะครับโดยที่ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะชื่อว่า Premium Hand Cream นะจริงๆอ่ะผมเคยใช้อยู่ยี่ห้อหนึ่งมาตลอดเลยแต่ผมเปิดว่าวันนั้นไปเรียนนะครับก็มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจอาจารย์เขาแนะนำตัว Rock Rose นะครับ ROCK วรรค ROSE นะครับ Rock Rose นะครับตัวนี้มันจะช่วยปกป้องผิวจากแสง UV ที่ทำให้เกิดรอยเหี่ยวย่นได้ แล้วอาจารย์เขาใส่ตัวโซเดียมไฮยาเข้าไป ผมก็เลยเอา 2 ตัวนี้รวมกันนะครับเพื่ออุ้มความชุ่มชื้นแล้วก็ปกป้องรอยเหี่ยวย่นจากแสงแดดใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่ามือแห้งแล้วกันเดี๋ยว Facebook ส่งลิงก์ให้อันที่ 3สำคัญมากคือก่อนนอนอย่าลืมทานน้ำมันจากธรรมชาติ เรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับเวลามือเราแห้งเนี่ยต่อให้เราเป็นคนผิวมันก็ตาม เวลามือเราไปล้างมือมาบ่อยๆ มือเราแห้งมากเนี่ย ผิวเรามันเสื่อมสภาพเนื่องจากความแห้งแล้วดังนั้นก่อนนอนผมแนะนำว่าเอาทาน้ำมันมะกอกน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ทาบางๆครับให้พอไม่เหนียวเหนอะหนะเราให้มันช่วยโอบอุ้มความชุ่มชื้นไว้ใต้ผิวนะครับจะทำให้มือเราแก่ช้าลงนะครับนั้นรักทุกคนนะครับใครที่ชอบไอเดียของคลิปนี้นะครับสามารถแบ่งให้เพื่อนๆได้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยสนใจมือเลยสนใจแต่หน้าแต่กลายเป็นว่าตอนนี้หลังมือแก่กว่าหน้าเรียบร้อยแล้วครับรักทุกคนแล้วเจอกันกับความรู้เจ๋งๆแบบนี้นะครับทั้งสุขภาพและความงามรวมถึง mindset ด้วยกับหมอทีม Dr.Team นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ